ตอนนี้เขาก็มีคนมาคิดค้นทำเป็น อี เอ็ม ball อี เอ็ม ball เพื่อให้ทำไมคะ เพื่อให้ออกซิเจนกับน้ำแต่ให้เขาตัดสินใจก่อน เรามาคุยกันต่อนะ อี เอ็ม
เราจะมาช่วยกันทำให้น้ำดีดีไหมครับ อ่านะฮะคราวนี้เนี่ยคำว่าน้ำเสียเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับ น้ำที่เสียเนี่ย เกิดจากว่าในน้ำมันมีจุลินทรีย์อยู่ จุลินทรีย์ก็เหมือนกันมีสามพวกกลุ่มดีกลุ่มไม่ดีกลุ่มเป็นกลางวันนี้เราจะมาส่งเสริมให้ใช้จุลินทรีย์กลุ่มดีนะครับในขวดนี้เขาเรียกว่าจุลินทรีย์กลุ่มดีหรือเรียกสั้นๆว่า อี เอ็ม อ่าพูดมาเป็น อี เอ็ม อี เอ็ม ย่อมาจากคำว่า Effective Microorganism Effective แปลว่ามีประสิทธิภาพ Microorganism แปลว่ากลุ่มจุลินทรีย์รวมกันแปลว่ากลุ่มจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพเรียกยากเลยครับเรียกยากเนาะชื่อมันยาวเขาเลยเรียกสั้นๆว่า อี เอ็ม ตั้งขวดดู ถ้าแน่นจะต้องไม่ไหลเทลงแม่น้ำลำคลอง ตัวนี้แหละครับคือตัวที่ทำให้คลองในกรุงเทพตื้นเขินครับให้เราสังเกตดูนะครับอาจารย์ครับหนึ่งขวดเนี่ยจะมีตะกอนตรงนี้ประมาณหนึ่งช้อน ครอบครัวคนไทยหนึ่งครอบครัว ประมาณไม่เกินสี่คนเนี่ยจะมีน้ำซาวข้าวครอบครัวละหนึ่งขวด แปลว่าเราช่วยกันผลิตตะกอนที่ลงสู่แม่น้ำลำคลองครอบครัวละหนึ่งช้อน เรานั่งอยู่ตรงนี้กี่คนครับ ประมาณหนึ่งร้อยคน แสดงว่า บ้านของพวกเราหนึ่งร้อยคนเนี่ยช่วยกันเทตะกอนนี้ลงไปแม่ในแม่น้ำวันละหนึ่งร้อยช้อนหนึ่งร้อยช้อนก็เทรวมกับขวดจะได้ประมาณหนึ่งขวดนี้ กากน้ำตาลเรามีน้อยใส่ช้อนเดียวก็ได้นะครับใส่ช้อน เดี๋ยวผมได้รู้รอบนะครับ มีที่โรงเรียน ชลประทานวิทยานะครับ น้ำซาวข้าวจากโรงครัวนะครับน้องๆนักเรียนช่วยกันหมักทั้งหมดเลยนะครับหมักเสร็จแล้วก็มา ขั้นตอนแรกนะครับ คลุกวัสดุทั้งสามอย่างให้เข้ากันครับอ่า
กับภาวะของน้ำที่จะทำให้น้ำสะอาดนะคะเป็นการช่วยชีวิตสัตว์น้ำแล้วก็พูดถึงเรือน้ำตาลที่ล่มไปนะคะแล้วก็อยากจะให้เด็กเข้ามามีส่วนร่วมให้เด็กมีความรู้เกี่ยวกับว่าอีกความประโยชน์ของ อี เอ็ม แล้วก็ประโยชน์ของการที่จะทำงานให้ส่วนรวมเสียสละให้ส่วนรวมหรือการช่วยสัตว์ที่เขาเขามีความลำบากกำลังลำบากอยู่เช่นสัตว์น้ำขณะนี้นะคะมันตรงนี้ก็เลยว่าโอ้เป็นจังหวะที่ดีมากโรงเรียนก็ดีใจแล้วก็ถือว่าเป็นการให้เกียรติกับโรงเรียนเป็นอย่างยิ่งถือว่าโรงเรียนโชคดีถ้าพูดไปก็เรียกว่าโรงเรียนมีบุญที่ได้ที่ได้เข้ามาร่วมในสิ่งดีๆอย่างนี้นะคะที่มีสิ่งดีๆเข้ามาสู่โรงเรียนค่ะ
อืมแล้วในส่วนของการสานต่อกิจกรรมเนี้ยค่ะอาจารย์วางแผนว่าจะสานต่อกิจกรรมยังไง
ตอนนี้แสดงความเจตจำนงเลยว่าเราอยากสานต่อสิ่งที่ เด็กจะสามารถมีคุณค่ากับกับสังคมกับชุมชนนะคะเพราะตรงนี้เราอยากให้เด็กเขาเกิดมีความรู้สึกที่ว่าเขาเป็นผู้ให้นะคะแล้วก็รู้ว่าสิ่งที่เขาให้นั้นเป็นสิ่งที่ดีกับผู้อื่นเพราะฉะนั้นตรงนี้เราอยากจะปลูกฝังคุณธรรมตรงนี้ให้กับเด็กนะเพราะฉะนั้นยิ่งมาคุยเรื่อง อี เอ็ม ตัวนี้ต่ออีกโอ้โหทำเข้าไปสู่ชุมชนไปช่วยเมื่อกี้อาจารย์ใหญ่ก็อธิบายง่ายๆกับเด็กก็คือว่า ในน้ำซึ่งมันกำลังดำกำลังสกปรกก็เท่ากับน้ำกำลังขาดออกซิเจนอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งมีชีวิตเนี่ยเขาต้องการออกซิเจนไหมเขาต้องการแน่นอนถ้าไม่มีออกซิเจนเขาเกิดอะไรขึ้นเขาก็กำลังจะตายเขากำลังจะตายเพราะฉะนั้นการที่เราโยน อี เอ็ม เข้าไปก็คือเราโยนออกซิเจนเข้าไปสู่สู่ท้องน้ำเพราะฉะนั้นก็คือเราก็คือไปเติมออกซิเจนให้สัตว์ที่เขากำลังจะตายเมื่อเขาได้ออกซิเจนเข้าไปก็คือเราได้ช่วยชีวิตเขาเพราะตรงนี้เป็นบุญไหมมันเป็นบุญเหลือเกินเพราะฉะนั้นเด็กจะเข้าใจง่ายว่าเขากำลังให้ชีวิตผู้ที่กำลังจะกำลังจะหมดลมหรือผู้ที่กำลังจะ มีความลำบากความเดือดร้อนเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นการที่สร้างคุณธรรมให้กับเด็กได้อย่างดีมากนะคะเพราะตรงนี้ก็เลยคิดว่าอย่างไงโรงเรียนก็ขออนุญาตสานต่อ <laughs> อย่างไม่มีที่สิ้นสุด
ขอบคุณครับอาจารย์
<laughs> ขออนุญาตสานต่ออย่างเต็มที่โดยเฉพาะไม่อาจจะอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นเฉพาะ
ครับผม ครับ
อี เอ็ม ถ้ามันขยายเป็นวงกว้างไม่จะเป็นการที่ว่าใครก็ตามที่ประสบทุกข์อะไรต่างๆนะคะ
หลายๆอย่างใช่ไหม ครับครับ ครับครับ
โรงเรียนยินดีให้ความร่วมมือแล้วก็อยากจะขอผลักดันให้เด็กนักเรียนของเราเข้าไปสู่กิจกรรมดีๆที่มีประโยชน์อย่างนี้ด้วยนะคะ
ครับ
เข้ามาเป็นส่วนร่วม
แล้วอย่างจุดจุดที่อาจารย์คิดว่าจะเอาลูกเอ่อ อี เอ็ม บอลหรือจุลินทรีย์บอลไปโยนนะคะเป็นจุดแรกที่เราจะระดมเด็กในการปั้นและนำไปโยนเนี่ยอาจารย์มองว่าน่าจะเป็นจุดไหนอะ
มันจะมีจุดอยู่ข้างโรงเรียนเลยนะคะโรงเรียนธนินทรวิทยาจะมีสองโรงเรียนนะคะจะมีอีกโรงเรียนหนึ่งคือโรงเรียนอนุบาลธนินทร
อืม
และโรงเรียนอนุบาลธนินทรเนี่ยด้านหลังของโรงเรียนสองด้านเนี่ยจะจะเป็น เขาเรียกลำรางสาธารณะนะคะซึ่งในสมัยก่อนหมู่บ้านนี้จะเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่มากมีพันหลังคาเรือนนะคะเป็นหมู่บ้านใหญ่มากของของของโครงการที่มีชื่อเสียงแต่ในสมัยก่อนหมู่บ้านนี้ประมาณอายุประมาณเกือบสามสิบปี นะคะเป็นหมู่บ้านแรกๆของเขตดอนเมืองตอนนี้หมู่บ้าน ในในสมัยก่อนอาจจะไม่มีกฎหมายรองรับในเรื่องการบำบัดน้ำเสียอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเท่าที่เราเห็นก็คือทุกอย่างที่เป็นน้ำเสียในหมู่บ้านที่พันหลังคาเรือนมันจะลงในน้ำนี้ทั้งหมดเลยมันจะลงในลำรางสาธารณะทั้งหมดนะคะแล้วมันก็มาลงตรงโรงเรียนพอดีเพราะว่าโรงเรียนจะอยู่ท้ายซอยท้ายหมู่บ้านเพราะฉะนั้นท่อน้ำก็จะมาทิ้งอยู่ข้างโรงเรียนทุกจุดจะมาลงตรงนี้หมดนะเมื่อลงตรงนี้หมดก็คือน้ำเนี่ยตรงนี้จะดำตื้นเขินนะคะแล้วก็เมื่อลงก็เท่ากับไปกวนเขาว่าให้เขามีกลิ่นนะโดยเฉพาะว่าร้อนจัดกลิ่นก็จะระเหยออกมาเต็มไปหมดหรือว่าฝนตกปั๊บกลิ่นก็จะคลุ้งขึ้นมาตลอดแล้วจะอุดมไปด้วยยุงเพราะว่ามันจะมีเป็นผักตบอะค่ะเยอะมากเพราะตรงนี้ก็เลยคิดว่าจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ว่ามันติดโรงเรียนเลยเพราะฉะนั้นเขาก็เพียงแต่มีมีรั้วกั้นอยู่แต่เด็กสามารถเข้าไปยืนริมตลิ่งได้ตรงนั้นเด็กก็จะสามารถที่จะโยนลงไปในลำรางสาธารณะรู้สึกลำรางนี้ก็จะจอยลงไปคลองเปรมประชาค่ะจะลงไป
อื ม
กิจกรรมนี้ก็มาเสนอด้วยเพราะว่าพี่บีได้เข้าร่วมกับทาง arsadusit นะคะแล้วก็ได้เจอกับน้องปูทางพี่เอ๋อทาง kapook ดอท คอม แล้วก็ทางกลุ่มรักในหลวง ได้ทำกิจกรรมร่วมกันมาหลายครั้งตั้งแต่เรื่องช่วยน้ำท่วมเรื่องทำหนึ่งพันความดีเพื่อในหลวง ทำดี for King จนกระทั่งมาเจอโครงการรักแม่น้ำที่ช่วยกับ ช่วยให้ปลาในแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่รอดได้ด้วยออกซิเจนที่จะได้เพิ่มจากตัว เอ็ม บอกตรงนี้ ก็เลยนำมาเสนอทางอาจารย์ใหญ่ท่านผู้อำนวยการทางโรงเรียนธนินทรวิทยาที่เนี่ยค่ะว่า ถ้าเด็กๆทำเวิร์กช็อปสักนิดนึงแล้วเด็กจะสร้างจิตสำนึกให้เด็กๆในกลุ่มที่กลุ่มในดอนเมืองก่อนได้ไหมเพราะว่าทางดอนเมืองเองเนี่ยจะมีคลองเปรมประชา ที่ดำมากเป็นตลอดเส้นทางเราไม่สามารถจะทำอะไรกับมันได้มานานแล้วเราก็พยายามจะเริ่มให้มันจริงจังนะคะ แล้วก็คิดว่าครั้งนี้เนี่ยคงจะ คงจะเป็นการกระตุ้นได้เยอะพอสมควรเพราะว่าจากธนินทรวิทยาและทางกลุ่มทางกลุ่มเราทาง arsadusit ก็จะ จะเข้าไปทางร่วมกับทางโครงการโรงเรียนต่างๆแถวๆนี้โดยที่ต้องขอความร่วมมือกับทางผู้ปกครองด้วยอย่างกลุ่มผู้ปกครองอย่างที่พี่บีเองเนี่ย ที่พี่บีเองในกลุ่มผู้ปกครองในใกล้ๆตัวก็ก็พอจะชักชวนกันได้อยู่ก็เป็นที่น่าสนใจในในกิจกรรมนี้อยู่นะคะ
อืมแล้วเอ่อหลังจากวันนี้แล้วเนี่ยนอกจากการประสานงานเพื่อขยายเครือข่ายแล้วพี่บีมองว่าเราจะสานต่อกิจกรรมยังไงกับเด็กๆได้อีก
เราทางโรงเรียนนะคะที่ที่เขาเสนอแนะมาก็คือก็อย่างครั้งนี้ทำไปแล้ววันนี้ทำได้สามร้อยสิบห้าลูกโดยฝีมือเด็กๆป สี่ ป ห้า ป หก แล้วก็จะมี อุปกรณ์เหลืออาจารย์ใหญ่ค่ะจะซื้ออุปกรณ์เพิ่มแล้วก็จัดเวิร์กช็อปในครั้งต่อไป ในครั้งต่อไปก็คือในวิชาอาชีพการงานวิชาศิลปะหรือวิชาลูกเสือต่อไปในครั้งในครั้งหน้า แล้วเราก็จะมีไปโยนบอลกันให้แม่น้ำที่แม่น้ำหรือที่คลองใกล้ๆของเราก็คือคลองเปรมประชา เราจะทำต่อเนื่องไปตลอดกับทางโรงเรียนเพราะว่าทางโรงเรียนเขารับปากไปแล้วว่าทำต่อเนื่องแน่นอน
แล้วพี่บีคิดว่า เด็กๆได้ประโยชน์อะไรกับกิจกรรม
ประโยชน์อะไรเราได้เยอะเลยนะ ประโยชน์เนี่ยได้เยอะมากเลยเพราะว่า แต่ในเรื่องความสามัคคีเด็กได้ความรู้จากวิทยากรที่มาจากมูลนิธิสิ่งแวดล้อมมาให้ความรู้ว่าจุลินทรีย์ที่เราใช้เนี่ยมันมีประโยชน์นะ เอ่อพวก เอ่อกากน้ำตาลรำข้าวคืออะไร เด็กๆได้ความรู้ด้วยแล้วก็รู้ว่าการที่คุณจะช่วยใครเนี่ย คุณต้องเริ่มที่ตัวคุณเองก่อนทุกคน เด็กๆช่วงนี้ช่วยได้หมด ตรงนี้แหละพี่บีหวังว่าเด็กร้อยกว่าคนที่ทำวันนี้ขอให้มีสองคนเท่านั้นนะคะ ที่เอาไปสืบเนื่องในวันในวันที่เขาเติบโตขึ้นกว่านี้เราพอเราพอใจแล้วเราไม่ได้หวังมากกว่านี้ว่าเด็กร้อยกว่าคนจะทำได้ดีทุกคนขอแค่นี้พอค่ะ